เล่นผีถ้วยแก้วจนเกือบขิด เมื่อหลายเดือนก่อนใช่ไหมพี่ก็ไปงานขายของเก่าเนาะแล้วก็ไปเจอเข้ากับผีถ้วยแก้วอันหนึ่งพี่อะชอบสะสมอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะคือมันเหมาะมากสำหรับมาใส่ไว้ในคอลเลกชันของพี่ แต่ว่าอีผีถ้วยแก้วอันเนี้ยเนี่ย มันรูปร่างหน้าตาแปลกๆพี่ไม่เคยเห็นผีถ้วยแก้วแบบนี้มาก่อนในชีวิตตัวของผีถ้วยแก้วที่พี่ไปเจอที่งานขายของเก่าอะตัวบอร์ดของมันอะเป็นไม้แบบเก่ามากๆแบบโคตรหยองอะจริงๆโคตรหยอง รูปร่างหน้าตาคือแบบ แม่งชวนขนลุกคือน่ากลัวแล้วพี่รู้เลยว่าพี่จะต้องซื้อมันกลับบ้านเจ้าของบอกว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่เขามี ผีถ้วยแก้วอันนี้เขาก็เลยอยากจะขาย และพี่ก็บ้าจี้จะซื้อพี่ก็แบบหัวเราะแบบไม่เชื่ออะไรเงี้ยแถมไม่เชื่อแล้วยังลบหลู่อีก พี่ก็คิดว่าเขาอาจจะพูดเรื่องนี้ออกมา เพื่อจะเป็นจุดขายก็ได้ที่ทำให้ลูกค้านี้อยากซื้อหรือเปล่าอยากลองอะไรเงี้ยและในคืนนั้นพี่ก็ชวนพี่ลิสามาเล่นผีถ้วยแก้วกับพี่ที่บ้านพี่เซตห้องแบบให้ดูแบบน่ากลัวน่ากลัวขนลุกโดยการแบบว่าจุดเทียน ปิดไฟให้มืดแล้วก็ทำสมองให้โล่งทีเนี้ยพี่ลิสาก็มาถึงบ้านใช่ป่ะเราก็เริ่มเล่นผีถ้วยแก้วกันพี่ก็ถามคำถามปกติแบบ ผู้ชายที่พี่ชอบอ่ะเขาชอบพี่ไหมอะไรเงี้ยแบบ พี่จะดังผุแตกไหมอะไรทำนองนั้นนะ แล้วแบบชาตินี้พี่จะได้แต่งงานไหมนี่คือคำถามที่พี่อยากรู้ที่สุดตอนนี้คือแบบโสดมานานจนตะไคร่จะขึ้นแล้วตอนแรกๆนะคะเราก็เล่นกันขำๆแบบ เดาๆกันว่าเอ้ย พี่ลิสา ขยับแก้วหรือเปล่า เจสซี่ขยับแก้วหรือเปล่า เจสซี่ขยับแก้วแน่เลยพี่ลิสา อย่ามาโม้อย่ามาโม้เธอขยับแก้วใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆไม้กระดานก็กระตุกเว้ยพี่กับพี่ลิสาแบบเกิดอะไรขึ้นเอ็งทำหรือเปล่า ใครทำ ใครทำและหลังจากที่ไม้กระดานกระตุกใช่ป่ะอยู่ๆอ่ะแก้วมันก็ขยับไปตามตัวอักษรต่างๆพี่กับพี่ลิสาก็ตั้งใจดูแก้วเลยแล้วมันก็ขยับไปตามตัวอักษรต่างๆปอปาลอลิงไม้เอกออ่างยอยักษ์ กอไก่สระอู เป็นคำว่าไปกู พี่กับพี่ลิสา เฮียอะไรวะกูจับใครไปกูจับใครไว้หรอแล้วพี่กับพี่ลิสาก็แบบตกใจมากคือมันหลอนนะและอยู่ๆเทียนก็ดับลงเฮ้ย พี่กับพี่ลิสาแบบวิ่งป่าราบออกจากห้อง หลังจากที่เทียนดับพี่กับพี่ลิสาก็วิ่งออกจากห้องแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านหนึ่งวันหลังจากที่พวกเราเล่นผีถ้วยแก้วกัน พี่ก็เริ่มได้ยินเสียง คนกระซิบเบาๆที่ข้างหูพี่ และพี่มักจะเห็นเงามืดๆตอนที่พี่อยู่คนเดียว พี่ก็รู้สึกว่าบ้านพี่เนี่ยถูกผีสิง และพี่มักจะได้ยินเสียงแปลกๆที่พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในบ้านของพี่ พี่เดินตามเสียงนั้นไปเพื่อที่จะไปหาต้นตอของมัน พี่เดินตามเสียงไปได้สักพัก ก็ไปหยุดที่หน้าห้องของพี่ เสียงมันมาจากห้องของพี่ พอพี่เปิดประตูออกมา พี่เห็นกล่องเพลงวางอยู่บนเตียงของพี่ คือทั้งบ้านพี่อะไม่มีใครมีกล่องเพลงนะ แล้วมันมาได้ยังไง พี่เห็นว่าพี่เนี่ยอยู่ในห้องของพี่พร้อมกับเด็กหลายๆคนที่แต่งชุดแปลกๆ ชุดเก่าๆ พวกเขามาจากไหนกันนะ และที่แปลกก็คือเด็กพวกนั้นน่ะกำลังเล่นผีถ้วยแก้ว อันเดียวกับที่พี่เล่นกับพี่ลิสาเมื่อวาน แล้วมันก็มีเงามืดเหมือนเป็นลางไม่ดี ยืนอยู่ตรงมุมห้อง หลังจากที่พี่กลับมาอยู่ในโลกความจริง พี่ก็รีบค้นหาเกี่ยวกับประวัติไม้กระดานผีถ้วยแก้วอันนี้ Reddit มันนำพาพี่ให้ไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว Worthington น้องๆหลายคนอาจจะอยากรู้เกี่ยวกับประวัติของครอบครัว Worthington วันนี้พี่จะมาเล่าให้น้องๆฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ช่องพี่ด้วยนะคะ เป็นไงล่ะ หลังจากที่ได้น้องฟังเรื่องราวของผีถ้วยแก้วแล้ว น้องให้คะแนนความน่ากลัวเรื่องนี้เท่าไหร่นะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ครอบครัวเนี้ยเขาเป็นครอบครัวสมัยปีคศ 1800 บ้านของครอบครัวเนี้ยเนี่ยถูกไฟไหม้ปริศนา และมีแค่ลูกของพวกเขาที่รอดมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านปริศนา ลูกของเขาเนี่ยรอดออกมาได้สองคนก็คืออลิซาเบธกับซามูเอล เขาเล่ากันว่าเด็กสองคนเนี้ยเนี่ยได้เล่นผีถ้วยแก้ว แถมยังติดต่อสื่อสารกับพวก evil หรือผีอวตารด้วย และเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับครอบครัวนี้ก็จบแค่นี้ พี่กับพี่ลิสาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปสืบกันต่อเอง พวกเรานะคะได้เดินทางไปที่บ้านของครอบครัวนี้ เนื่องจากผีเนี่ยมันหลอกหลอนพวกพี่กับพี่ลิสามากหลังจากที่เราเล่นผีถ้วยแก้วกัน พวกพี่เนี่ยอยากให้มันจบแค่นี้ พี่กับพี่ลิสาก็เลยหยิบผีถ้วยแก้ว แล้วก็เดินทางไปที่บ้านของครอบครัวนี้ พวกพี่นะคะพยายามที่จะใช้ผีถ้วยแก้วเนี่ยสื่อสารกับเด็กสองคนนั้น และเด็กสองคนนั้นอ่ะก็บอกว่ามาลาคีอ่ะถูกบางสิ่งบางอย่างน่ากลัวกักขังเขาไว้ในผีถ้วยแก้วอันนี้ และสิ่งเดียวที่จะทำให้ผีถ้วยแก้วอันนี้เนี่ยหายหลอกหลอนคนก็คือการที่จะปล่อยมาลาคีออกมาจากผีถ้วยแก้วอันนี้ พี่รู้สึกแย่แทนมาลาคีมากๆ ที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานแล้วก็ถูกกักขังไว้ในผีถ้วยแก้วอันนี้ พวกพี่ก็เลยไปติดต่อ spiritualist แถวบ้านของพี่ พี่ไม่รู้ว่า spiritualist ภาษาไทยคืออะไร เพราะว่าทำไม เพราะเราไม่รู้ว่าจะปล่อยมาลาคีออกมายังไงไง พวกพี่ก็เลยพยายามหาใครบางคนที่อาจจะรู้ก็ได้ พี่ไปเจอกับspiritualist คนหนึ่ง พี่ก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันคืออะไรนะ เขาบอกว่าการดำเนินพิธีกรรมอ่ะค่อนข้างเสี่ยงนะ คือก่อนหน้าเนี้ยที่พี่พยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับมาลาคีใช่ไหม เขาได้บอกว่าเขาเนี่ยถูกกักขังมานานกว่าแบบ100 ปี พี่ก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะปลดปล่อยเขาออกมา การที่ใครสักคนเนี่ยถูกขังเป็นเวลานานแบบนั้นอ่ะ มันก็แย่นะ spiritualist คนนี้นะคะ เขาบอกว่ามันมีบทสวดที่พวกพี่ต้องสวดตาม ในขณะที่เราสวดนะคะ บรรยากาศรอบๆเนี่ย ก็ดูมืดมนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังคุกคาม แล้วก็คำสาปคือมันน่ากลัวมากๆ ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นนะคะ บอร์ดหรือไม้กระดานผีถ้วยแก้วเนี้ยก็หักครึ่ง และเทียนก็ติดขึ้นมา พร้อมกับความเงียบที่คืบคลาน หลังจากนั้นเราก็ได้ยินเสียงมาลาคีหัวเราะ วินาทีนั้นพวกพี่รู้เลยว่าเราโดนหลอก จากตอนแรกที่เราคิดว่าเราได้ปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังมาเป็นร้อยปี แต่ความจริงเราไม่ใช่ เราปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวออกมา ทุกคนเป็นไงล่ะ ขอบคุณเรื่องราวนะคะ กับจากคุณนิกกี้นะคะ ทุกคนเป็นไงหลอนไหมทุกคนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพี่นะคะ แต่ว่าพี่ไปฟังมาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็หลอนมากเลย ก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ เป็นไง น่ากลัวไหม1 ถึง 10น้องให้คะแนนความน่ากลัวของเรื่องนี้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน คลิปหน้านะคะ พี่จะโปรโมท YouTube ของน้อง 1 คนในคอมเมนต์คลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นใครอยากให้พี่โปรโมทน้องในคลิปหน้านะ คอมเมนต์มาได้เลย โอเคไหมคะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช anel ของพี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะน้องๆ